Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรครับพี่โอครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูฟังก์ชัน Double Living นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะแปลกเกิดได้ในบ้านหลังใหญ่เท่านั้น
ครับ
บ้านหลังที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยเป็นบ้านขนาดประมาณ
<laughs>
600-700 ตารางเมตรเลยนะครับ
ครับ
คือบ้านหลังนี้ขนาดใหญ่กว่าบ้านทั่วๆไปที่เราเห็นกันมาก แต่จริงๆบ้านหลังใหญ่พื้นที่เยอะเนี่ยเขาสามารถจัด living area ขนาดใหญ่ก็ได้ แต่เขาเจตนาที่จะไม่จัด
ใช่
living area ขนาดใหญ่ แต่แบ่งออกมาเป็น 2 living area ซึ่งฟังก์ชันของ 2 living area ของที่นี่คุณผู้ชมจะเห็นว่าจุดที่เรายืนอยู่เป็น double volume อันหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
แล้วพื้นที่ก็ไม่ต้องเยอะมากก็พื้นที่แค่ประมาณนี้ กับอีกจุดหนึ่งเขากั้นด้วยผนังปูนแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เหลือพื้นที่อีกตรงหนึ่งไว้แบบนี้ ซึ่ง
ซึ่งถ้าเทียบกับขนาดของตัวบ้านและพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ
ใช่คุณผู้ชม แต่วิธีการจัดของเขาอ่ะมันทำออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง เราพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างที่เขาจัดตกแต่งมาให้ดูดีกว่าครับ
ครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่เราพาคุณผู้ชมไปดูเป็นบ้านเปล่า ซึ่งอาจจะดูไม่เข้าใจอะไรมากเห็นแต่พื้นที่โล่งๆเราเลยพาคุณผู้ชมมาดูว่าพอเป็นบ้านตัวอย่างที่เขาจัดให้ดูเนี่ยในพื้นที่เดิมเนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้น
ครับ ครับ ใช่คุณผู้ชมคือระยะผนังชนผนังตรงนี้มันประมาณ4เมตรกว่าๆเองนะฮะดูว่าเขาจัดอะไรไปได้บ้างเขาใส่โซฟาตัว L แบบว่า
ใช่
ยิ่งใหญ่เลยนะฮะคุณผู้ชม
แล้วก็จัดพื้นที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นรวมๆกันไม่มีทีวีไม่มีอะไรนะ เพราะตรงนี้คือส่วนของ waiting area คือจุดนี้มันเป็นจุดที่เป็นห้องอยู่ทางด้านหน้าบ้าน
ครับ
แล้วเขาจะเปิดพื้นที่โล่งก็คือเป็นผนังกระจกอันใหญ่ ให้เห็นส่วนของสวนด้านหน้าบ้านกับสวนด้านข้างบ้านคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของผนังที่เป็นผนังกั้น living area อีกอันนึงนั่นแหละนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผนังเดิมๆเพียงแต่เขา
ก็เปลี่ยน finishing ใหม่นิดหน่อยนะฮะ
ใช่ก็มากรุ finishing ใส่ม่านใส่อะไรวางเฟอร์นิเจอร์ก็จะได้เป็นฟังก์ชันแบบที่เราเห็นแบบนี้
ครับ
คุณผู้ชมฟังก์ชันนี้เขาเรียกว่า waiting area
มันเอาไว้ทำอะไรฮะ
โอ้ย waiting ดิ ไว้รอ
รอ โอเคครับ
คือเวลาแขกไปใครมาเนี่ยเป็นแขกของบ้านเรา ซึ่งไม่ใช่คนในบ้าน
ครับ
เราก็จะพามานั่งตรงนี้ก่อน บางทีคนขับรถ บางทีแขกพ่อ บางทีแขกแม่ บางทีเพื่อนลูก เข้ามานั่งตรงนี้เราไม่อยากให้เขาเห็นภายในบ้านทั้งหมด
หรือไม่ได้อยากให้เขาเดินเข้าไปข้างในนะฮะ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งพอเอามาตั้งไว้ตรงจุดนี้แล้วคุณผู้ชม มันจะมองไม่เห็นอะไรในบ้านเลย เห็นในส่วนนอกบ้าน อย่างไรก็ดีพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้พื้นที่ใหญ่อะไรมากมาย ประมาณ 4 เมตรกว่าคูณ 4 เมตรกว่าเอง ซึ่งมันจัดแบบนี้ได้ไม่อึดอัดไม่เสียพื้นที่ อันเนื่องมาจากว่ามันเป็น double space double volume เวลาแขกมานั่งก็คงไม่ได้มานั่งทั้งวันอ่ะมานั่งกันครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็โอเคอยู่ได้
ใช่ แต่เขาก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะฮะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันปริมาตรเยอะ
ใช่ ใช่สาระสำคัญอย่างหนึ่งในการออกแบบของเขานะคุณผู้ชมคือการกั้นพื้นที่ให้เกิด privacy ก็คือให้มีความเป็นส่วนตัวนั่นเอง
ครับ
อย่างตรงนี้เราจะไม่กั้นประตูก็ได้แต่บางทีเราจะรู้สึกว่าถ้าเราไม่กั้นประตูแล้วเรากลัวแขกเดินเข้ามาในส่วนของในบ้านเราเลย
บางทีบางคนไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่นะฮะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเดินมาถึงบ้านเขาก็ล่าล่วงเดินเข้าไปข้างในเลยดังนั้นตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมกังวลนะสามารถกั้นประตูบานเลื่อนได้อีกชุดหนึ่ง
<laughs> ใช่ไหม ก็ทำได้นะครับ
แค่นี้เองก็จะกลายส่วนรับแขกก็จะกลายเป็นพื้นที่ปิดแล้วก็จะจำกัดให้แขกเนี่ยเขาอยู่แต่ในส่วนของพื้นที่เขาเท่านั้นจนกว่าเราจะมาเปิดประตูและเชิญเขาเข้ามาข้างใน
ใช่ แต่ถ้าเกิดแบบว่าบ้านไหนไม่ได้มีแขกมาเยอะก็เปิดโล่งๆไว้งี้แหละมันโปร่งดีนะครับ
ใช่ส่วนพื้นที่ที่เป็น living area อีกตัวหนึ่งเขาจะวางคู่กันไว้แบบนี้
ครับ
ซึ่งตรงนี้จะจัดแบบ cozy cozy สบายๆแล้วเพราะมันจะกลายเป็นพื้นที่รวมญาติพื้นที่ให้เด็กลูกหลานเรานั่งเล่นดูทีวีทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน
เป็นจุดที่ใช้งานสำหรับบุคคลในบ้านนะฮะ
ใช่คุณผู้ชมฟังก์ชันก็มาตรฐานไม่ได้มีอะไรมากฟังก์ชันคือตัวนี้วางอยู่ใกล้จุดรับประทานอาหารใกล้ๆมองเห็นกันและกัน
มีโซฟา มีตำแหน่งดูทีวี มีโต๊ะกลางแบบนี้ คือคุณผู้ชม
ใช่
ถ้าเกิดเป็นแขกที่สนิทกันหน่อยก็จะพามาตรงนี้ก็ได้นะครับ
ใช่แล้วระยะดูทีวีอะไรต่างๆมันไม่ต้องเยอะไม่ต้องใช้พื้นที่มากเพราะว่ามันต้องการระยะดูทีวีแค่ประมาณนี้ก็เพียงพอแล้ว
ประมาณ 4 เมตรนะฮะ
ใช่พื้นที่ส่วนที่เป็น living area ที่คนในบ้านมาใช้งานด้วยกันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจัดเป็นห้องใหญ่เลยนะ
ครับ
จัดเป็นห้องประมาณขนาดนี้พอดีที่คนในบ้านเราจะมานั่งดูหนังดูละครด้วยกันแล้วมันอบอุ่นแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ
โอเคครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือฟังก์ชัน Double Living จาก Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง